วันนี้นะครับมาจาก Facebook นะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่ YouTube แล้วนะครับ ก็เรามาจะมาไลฟ์สดนะครับ ในการติดตั้งอุปกรณ์เครื่องตัดหญ้านะครับ ตัวนี้จะเป็นการตัดในสนามที่เรียบนะครับ เมื่อกี้นะครับ ถ้าใครสนใจที่จะดูการตัดวัชพืชนะครับ พวกต้นกระถินนะครับ หรือวัชพืชรกๆเนี่ยไปดูได้ใน YouTube เดี๋ยวผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะลงคลิปในอีกไม่นานนี้นะครับ แต่ตอนนี้เราให้ดูในสนามหญ้าก่อนนะครับนี่ครับ Newtech Tractor คันนี้คันใหม่เลยนะครับ ติดเครื่องยนต์นะครับ แซด ที Plus หนึ่งห้าห้า นะครับนี่ครับ ดูเลยครับ ตัดกันให้เห็นเห็นครับ นะครับ อ่าสวัสดีครับ เข้ามาดูกันอีกนะครับ นี่ใน YouTube นะครับนี่ครับ เป็นไงครับ ตัดเรียบเลยไหมฮะ นี่คือฝีมือของ Newtech Tractor นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูเรื่อยๆนะครับ นี่คือ ติดเครื่องตัดหญ้านะครับ ติดด้านหน้านะครับ เดี๋ยวตามคลิป นะครับ เมื่อกี้ไลฟ์ Facebook นะครับ อันนี้มา YouTube บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวผมไปดักด้านหน้านะครับ เดี๋ยวให้นายช่างสำเริงตัดนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่พื้นที่ ตรงนี้นะครับ ติดเครื่องตัดหญ้าเลย เอา เดี๋ยวมาละ อันนี้ติดเครื่องรุ่นใหม่นะครับ แซด ที Plus หนึ่งห้าห้า นะครับ ติดเครื่องตัดหญ้า ตัดวัชพืชด้านหน้าครับเนี่ยหญ้าเรียบๆเป็นยังไงบ้าง ในสวนปาล์มสวนยางพาราใครมีนะครับ เนี่ยครับดูครับ อ้าว แบบนี้เลย นี่ครับ เนี่ยครับก็ติดเครื่องตัด เนี่ยครับคือ Newtech แล้วนี่ก็มีเวทด้านหลังด้วยนะครับ เพราะว่าอันนี้นะครับด้านหน้ามันจะค่อนข้างหนักนะครับ ก็มีใส่เวทถ่วงน้ำหนักด้านหลังด้วย นะครับ ก็ Newtech Tractor คันนี้นะครับ ติดอุปกรณ์ด้านหน้าเป็นเครื่องตัดหญ้านะครับ ซึ่ง จะทำให้รถ Newtech Tractor อเนกประสงค์มากกว่าการไถนะครับ หลายท่านเนี่ยครับเอารถแทรกเตอร์เราไปใช้ในสวน เช่นสวนปาล์มสวนยางพารานะครับ ที่ต้องมีการบำรุงรักษาพื้นที่ หรือตรงนี้นะครับ เครื่องตัดหญ้าเนี่ยนะครับ ไม่ใช่แค่ตัดหญ้านะครับ เราจะนำไปตัดตอฟางนะครับ ฟางข้าวซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของการเกษตรกรในการเสีย นะครับ ความสมดุลกรดด่างและยังเกิดมลภาวะฝุ่นมากมายนะครับ อยู่กันไม่ได้เลยนะครับ ลูกหลาน นะครับ ตัด เนี่ยเราเทียบดูในนานะครับ นะฮะ เดี๋ยวเราคอยติดตามนะครับเนี่ย เนี่ยตัด นี่ครับนี่ผลงานครับ เนี่ย แบบนี้เลย ตัดนะครับแบบนี้ อ่า ให้ดูกันชัดๆเลยครับ กับ Newtech Tractor นะครับคันนี้คันใหม่ ติดเครื่องยนต์นะครับรุ่นใหม่ของ Kubota เลยนะครับ แซด ที Plus หนึ่งห้าห้า นะครับ ออกมาไม่กี่วันเราก็จัดเลยนะครับ สำหรับเครื่องรุ่นใหม่นะครับ สำหรับ Newtech Tractor นะครับตอนนี้ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับผมหนุ่มวรพลนะครับเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า ห้า เก้า สี่ หก สอง หก นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า ห้า เก้า สี่ หก สอง หก วันนี้เราไลฟ์ใน Facebook นะครับใครไปติดตาม Facebook ก็ได้นะครับ Facebook จะไลฟ์นะครับแล้วก็ YouTube นี่ก็จะมีไลฟ์มาด้วยแล้วก็จะมีคลิปมาเรื่อยๆเลยครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรถูกกดถูกใจไว้นะครับเพื่อรับข่าวสารกดถูกใจกดกระดิ่งกด Subscribe กดเห็นเป็นคนแรก จะได้รับคลิปตั้งแต่แรกเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูกันยาวๆเลยครับ แล้วติดตัวกันใบปาล์มด้วยนะครับ กาดนะครับเป็นกาดกันใบปาล์มเนี่ยเห็นไหม มาปุ๊บ เกลี้ยงเลย นี่ครับผลงาน ผลงานเป็นไงฮะ นี่ นี่เป็นไงครับ นี่แหละคือ การทำงานของรถ Newtech Tractor ครับ หนึ่งคันทำให้อเนกประสงค์นี่คือหนึ่ง หนึ่งการทำงานอีกหนึ่งอย่างนะครับจากในหลายอย่างเลยนะครับที่ Newtech Tractor นะครับทำได้เป็นนวัตกรรมของคนไทยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนกดไลค์และก็ติดตามดูรถของเรามาโดยตลอดนะครับอันนี้เราอยากจะให้เห็นนะครับวันหยุดเนี่ย ก็อยากให้ท่านเนี่ย เห็นพื้นที่นาพื้นที่ไร่กลับบ้านนอกนะครับเฮ้ยเราจะทำอะไรดีเกษียณแล้วโควิด นะ จ้างเขามานานเราอยากทำเองมั่งก็ต้องมีรถแทรกเตอร์สักคันหนึ่งที่ตอบโจทย์ตรงนี้ได้ครับ นะครับ ผมวิ่งให้ดู อ่า นี่ครับทำงานนะครับเห็นไหมปุ๊บ เนี่ยครับ อันนี้จะติดเวทใส่เวทถ่วงน้ำหนักด้านหลังเพราะด้านหน้าจะค่อนข้างหนักนะครับ กำลังเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัด ขอให้มีความสุขและไม่ติดโควิดนะครับ <laughs> ขอให้กลับไปบ้าน หาพ่อแม่หาลูกหาอะไรฉลองสงกรานต์อย่างมีความสุขนะครับ นะครับ Newtech Tractor ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะให้ดูด้านหน้าครับ นะครับ การทำงานครับ นี่เลยครับ กับ Newtech Tractor เดี๋ยวดูอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวเรา อันนี้ผมไลฟ์มาเกือบสองชั่วโมงวิ่งตามรถมาตลอดเลยครับ ก็สนุกสนานนะครับ อยากให้เกษตรกรได้เห็นภาพจริง ๆ นะครับ กับการทำงานจริงของรถนะครับ การซื้อรถหนึ่งคันเนี่ย เราต้องได้ดูการทำงานที่จริงนะครับ เพราะว่าเราจะไปใช้ในพื้นที่จริงๆ Newtech Tractor ก็ ทำให้ทุกท่านนะครับ ได้เห็นนี่นี่ผลงานเนี่ยคือตัด นะครับ ให้ดูเห็นขอบดินไหมฮะ นี่คือ Newtech จัดการแล้วครับ เป็นรอยอย่างเงี้ยฮะ นะครับ ก็ใครที่มีสวนปาล์ม บำรุงรักษาสวนสวยๆนะครับ สวนปาล์มสวนอินทผลัม สวนยาง นะครับ สวนทุเรียน ต้องการตัดหญ้าตัด อะไรพวกนี้นี่ไม่ใช่เราไม่ได้ทำรถตัดหญ้านี่คืออุปกรณ์หนึ่งสำหรับทำให้รถหนึ่งคัน มีคุณค่ามากขึ้นนะครับ สามารถทำงานได้หลากหลายมากขึ้น คุ้มค่าเงินกับท่านที่ลงทุนมากขึ้นนะครับ เราเกษตรกรภาคใต้ก็ถามมาเยอะครับ เราใส่ด้านหน้าไม่เหมือนใครครับ เพราะว่าสามารถที่จะยกได้ อ่า โอเค นะฮะ ไม่ต้อง control อะไรมากครับ นี่ครับ นี่คือการการทำให้เครื่องจักรต้องช่วยผ่อนแรงเรานะครับ การใช้งานต้องง่าย การบำรุงรักษาต้องง่ายนะครับ ดังนั้นก็คือสิ่งนี้สำคัญคือ concept คือใช้งานทุกคนใช้งานได้นะครับซึ่งเริ่มต้นใช้ใหม่ก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรยุ่งยาก แล้วมีอุปกรณ์หลากหลายอเนกประสงค์นะครับ เอาละวันนี้ผมไลฟ์นะครับ เดี๋ยวติดตามคลิป ได้นะครับกับ Newtech Tractor นะครับ นะครับ ก็ติดต่อผมนะครับ หนุ่มวรพลนะครับ โทรได้นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า ห้า เก้า สี่ หก สอง หก นะครับ หนุ่มวรพลนะครับ โทรไลน์นะครับ ฝากข้อความไว้ได้นะครับ เดี๋ยวอาจจะคุยกันว่าเงินเอ่อการเป็นรถเป็นยังไงอะไรเป็นยังไง ซื้อไม่ซื้อไม่ว่าอะไรครับ ในซื้อปีนี้ปีหน้าไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ ขอให้ท่านอ๋อก็สบายใจแล้วก็ติดตามเรานะครับ หรือกดไลค์ กดแชร์เพจของเรานะครับอ่าแล้วก็ช่อง YouTube ของเราแชร์ไปได้เลยครับ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ กดให้เห็นเป็นอันแรกก็จะได้คลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็นะครับ ติดตามติดต่อเงื่อนไขต่างๆ ก็ติดติดตามติดต่อสวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ไทยครับ สงกรานต์นะครับ สวัสดีครับ